เป็นการ เวลาที่เราแสวงบุญ เดือนที่เพ็ญถึงเดือนที่สองเพ็ญ ส่งเพื่อแสวง ความดีเข้าสู่ใจ เพื่อใจจะมีกำลัง ฟาดเหวี่ยงกับ ข้าศึกของวัฏวน วัฏจิตนั่นแหละเป็นวัฏอะไร เพราะจิตเป็นตัวหมุนเวียนอยู่ตลอด เมื่อยังไม่รู้ เรื่องของมันมันก็สนุก บีบบังคับหัวใจสัตว์โลกให้เป็นไปตาม โดยไม่รู้สึกตัว อืมเช่นรักนี่มันก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรทำให้รักนะ ทำให้เกลียดชังนี่ มีอะไรทำให้เกลียดให้ชัง มันก็ไม่รู้ สุดท้ายมันก็พอใจทั้งหมด ธรรมชาติมัน บงการยังไงมันก็พอใจไปทั้งนั้นมันไม่รู้สึกตัว ว่าผิดหรือถูกประการใด นี่มันลึกลับ รักก็พอใจ เกลียดโกรธก็พอใจ นี่เป็นเรื่องของ ธรรมชาตินี่แสดงออกแล้วมันพอใจทั้งนั้น มันมีแต่ธรรมแล้วที่จะเปิดมันออกให้เห็นได้ชัดเจน และทำลายได้เลย คำว่าโลกมันก็จะหมายถึงอะไร หมายถึง โลกกับธรรมนี่ก็หมายถึงคู่ต่อสู้กันดีมันเป็นคู่เคียงกันมา แล้วแต่ใครจะหนักไปทางไหนทางไหน มัน แต่ฝ่ายไหนมีมาก ยิ่งฝ่าย ฝ่ายโลก มีหัวใจมีมากมันก็พัดผันหัวใจ ฝ่ายธรรมมีหัวใจมากมันก็พัดผันธรรมชาติอันนั้น ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วจะต้องเป็นคู่แข่งกันคู่ต่อสู้กันอยู่ตลอดไปมีมากมีน้อยต้องต่อสู้อยู่ตลอด จนกว่าว่า ไม่มีเสียเลย มีอันเดียว แต่เรื่อง จะมีอันเดียวนั้น ได้คือหมายว่า ธรรมชาติที่มีอันเดียวนี่เป็นผู้มีกำลังต่อสู้ ฟาดฟันสิ่งหนึ่งให้ พังทลายลงไปภายใน จุดเดียวกัน ถึงจะมีอันเดียว เอกธรรมเอกจิต อันเดียว ทีนี้ไม่มีอะไรมา เป็นผู้ต่อสู้ ที่ดูอย่างท่านนิพพานมีอะไรไปแทรกเกิดในนิพพานที่ว่าปราศจากความเกิดแก่เจ็บตาย ท่านบอกไว้แล้วแล้วมีอะไรไปแทรกเกิดแทรกตายอยู่ในนิพพานมีไหม ก็คือหมายความว่าไม่มีอะไรเข้าไปแทรกเกิดแทรกตายในจิตดวงนั้นไม่มีอะไร จะเป็นธรรมชาติบังคับจิตดวงนั้นให้ เที่ยวเกิดแก่เจ็บตายเหมือนแต่ก่อนอีกนะ เพราะมันหมด ท่านยังเรียกว่าบรมสุขบรมสุข ปรมังปรมังก็หมายถึงว่าเยี่ยม ยอดเยี่ยมนี่ คือไม่มีอะไรเสมอเลย ไม่เป็นเหมือนโลกทั้งหลายเป็นกัน คือไม่สุขเหมือนโลกทั้งหลายสุขกัน โลกจะมีมากขนาดไหนเต็มโลกว่างั้นทุกคนนะไม่มีอะไรเหมือนเนี่ย มีอันเดียวเท่านั้น เรียกว่าปรมังสุขขังปรมัง นี่ก็เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่สุดเอื้อมหมดหวังนะที่พูดไปนี่นะ มันจะต้องฆ่าทันทีไอ้จิตเนี่ยจิตดวงนี้ มันชำนิชำนาญ เรื่องการคาดการฝันหรือต้นเดาไป อันนี้ก็มีธรรมชาติอันหนึ่งพาให้มันเป็นนั่น แต่เราก็ไม่รู้อีก สุดเอื้อมหมดหวังว่านานยังอีกเท่านั้นเท่านี้แล้วคาดไป คาดไปนู่น คาดไปลมไปแรงที่ไหนมันมีอยู่ที่ไหนนั่นน่ะ อืม ความจริงมันก็อยู่กับตัวที่มันแสดงอยู่นั่นน่ะ ตัวคาดกับตัวนี้เอง นี่ คาดไปนู่นกับตัวนี้เอง คาดลมคาดแรงหลับตาเลยกับตัวนี้เองนี่ แต่พอย้อนเข้ามาหาก็จะมีที่ไหนไปที่ไหนมันก็ไม่มีมันมีอยู่จุดเดียวที่มันแสดงอยู่นั้นเท่านั้น พอมันย้อนเข้ามาที่นี่ มันก็มาทราบกันที่นี่เนี่ย ก็ทำลายกันที่นี่หมดแล้ว มันสุดเอื้อมหมดหวังไปที่ไหนอีกมันก็อยู่ที่นี่นี่ นี่นี่มัน มันละเอียดมากจริงธรรมชาตินี้มันถึงได้ครองโลก ครองจิตวิญญาณของแต่ละดวงดวงได้อย่าง ไม่มีวิญญาณดวงใดทราบมันเลยเรื่องของมัน แล้วยอมจำยอมมันตลอดไป นี่ มันมีอยู่บนหัวใจเราจำยอมตลอดจะเป็นเรื่องมากเรื่องน้อยเรื่องอะไรก็ทำมัน ไม่ให้รู้เรื่องทั้งนั้นแหละ กว่า สติปัญญาหยั่งลงไปหยั่งลงไปสร้างลงไปเรื่อยๆซึ่งไม่เคยเห็นละสติปัญญานี้ก็ไม่เคยมี สติปัญญาประเภทที่จะฆ่ากิเลสเนี่ยไม่เคยมี เรียนเท่าไหร่ก็เรียนเถอะ แล้วพูดแล้วสาธุเรียนจบพระไตรปิฎกก็เถอะไม่ใช่สติปัญญาที่จะมาฆ่ากิเลสนี้ นะ ฟังให้ดีนะ สติปัญญานี้เป็นสติปัญญา ของโลกียปัญญานั่น ไม่ใช่โลกุตระปัญญาจะมาฆ่ากิเลสได้ยังไง แต่โบราณจะเป็น มันก็เป็นของมันเองพลิกของมันเองโดยอาศัยโลกียปัญญาอาศัยปริยัติที่เราศึกษาเราเรียนมามากน้อยนั่นแหละ นั่นแหละเป็นเงื่อน แต่ไม่ใช่อันนั้น อาศัยอันนั้นมา มาเป็นปัญญา ควรแก่การฆ่ากิเลสควรแก่การฆ่าธรรมชาติอันนี้ ควรแก่การรู้เห็นธรรมชาติอันนี้เนี่ย ก็มารู้ของนี้ ไม่ใช่ปัญญาอะไร ธรรมดาธรรมดาทั่วไปที่ใช้กันอยู่นี่เต็มโลกเต็มสงสารก็เถอะไม่มีปัญญาใด ที่จะไป แตะต้องมันได้ ถ้าไม่ใช่ ปัญญาธรรม ที่ควรแก่กันเท่านั้น ปัญญาธรรมก็หมายถึงปัญญาภาคปฏิบัติ มันเป็นขึ้นมาเองเกิดขึ้นมาเอง ดังที่พระเจ้าท่านว่าธรรมเกิดธรรมเกิดนั่น ธรรมเกิดก็เหมือนกิเลสเกิดนั่นแหละมันอยู่ยังไงมันก็เกิดของมันได้ตลอด ได้ทุกอิริยาบถได้ทุกอาการที่มันเคลื่อนไหวมันเกิดได้ทั้งนั้นกิเลส พอจิตเคลื่อนไหวครับกิเลสก็เกิดทันทีทันทีเพราะมันเคลื่อนไหวด้วยอำนาจของกิเลสไม่ใช่เคลื่อนไหวด้วยอำนาจของธรรม กิเลสจึงเกิดได้ทุกระยะทีนี้พอ มันเคลื่อนไหวด้วยอำนาจของธรรมแล้วธรรมเกิดได้ทุกระยะสติธรรมปัญญาธรรมจะว่าไง เกิดได้ทุกระยะทุกระยะนี่กิเลสมีความรุนแรงขนาดไหนมาดั้งเดิมเอาธรรมก็มีความรุนแรงเช่นเดียวกันนั้นเมื่อเวลามีกำลังแล้วก็รุนแรงเหมือนกัน จนกระทั่งถึงเอากัน อยู่ ในเงื้อมมือของ ปัญญาประเภทนี้ นี่แหละพระพุทธเจ้าก็ดีสาวกหาก็ดี ฆ่ากิเลสได้ด้วยปัญญาประเภทที่ว่านี้ เกิดเอง เกิดในจิต อันนี้เป็นประเภทที่ฆ่ากิเลส สติก็ไปจากสติล้มลุกคลุกคลานไปเรื่อยๆต่อไปก็ค่อยตั้งได้ตั้งได้เขาเรียกสัมปชัญญะสติที่ตั้งอยู่ ตั้งเรื่อยตั้งเรื่อยอย่างนี้ เสมอเสมอตั้งเรื่อย แล้วรู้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 เรื่อยทั้งสติ พอมันเชื่อมกันเข้าเป็นความรู้สึกตัว พอเชื่อมกันเข้าสติยืดยาวไปก็เป็นสัมปชัญญะ รู้สึกตัว ไปเรื่อยๆ ถ้าจากความรู้สึกตัว จากความรู้สึกตัวขึ้นไปก็เป็นมหาสติ ปัญญาก็ล้มลุกคลุกคลานเหมือนกันคิดนั่นคิดนี่ก็คิด ผิดคิดพลาดคิดอะไรต่ออะไรเป็นไปเรื่อยๆธรรมดามีถูกมีผิด มีฝืดมีเคือง ในการคิด ตีตันอันตู้มันไม่อยากออกกิเลสปิดไว้ไม่ให้ออก ถึงเวลามันออกมันก็ค่อยออกมันเรื่อยเรื่อยเรื่อย จนกลายเป็น มหาสติมหาปัญญาแล้วทีนี้ อันนี้เป็นคู่ควรอย่างยิ่ง ถ้าอันนี้ได้เกิดขึ้นแล้วแน่ที่สุดว่า กิเลสนี้นับวัน เช่นเดียวกับโค หรือสัตว์พาหนะที่เขา เอามาเลี้ยงไว้เต็ม บริเวณที่เขาเลี้ยงสัตว์เพื่อฆ่าเนี่ยตัวนี้ตายวันนั้นตัวนั้นจะต้องตายวันนั้นตัวนั้นจะต้องตายวันนั้น จนไม่มีอะไรเหลืออะไรสัตว์นะที่บริเวณ ที่เลี้ยงเนี่ยเต็มไปหมดเนี่ยก็ไม่มีเหลือเขาตายไปวันละเท่าไหร่เท่าไหร่เรื่อยเรื่อยจนกระทั่งหมด แล้วที่จะมาเพิ่มอีก ของการเลี้ยงสัตว์เขามีอะไรมาเพิ่มนะ เขาเขาซื้อเรื่อยมาในเรื่องของกิเลสไม่มีเพิ่ม อารมณ์สติปัญญาขั้นนี้ได้ ได้เกิดแล้วไม่มีเพิ่มเรื่องกิเลสนะ มีแต่วันตายไปตายไปเท่านั้นแล้วจะเอาอะไรมาเหลือ มันชัดเจนอยู่ขนาดนั้นสติปัญญาประเภทนี้นะ ไม่เคยรู้มันก็มันก็ชัดของมันอย่างนี้เมื่อรู้แล้วมันก็รู้รู้เข้าไปเรื่อยๆชัดเข้าไปเรื่อยๆอย่างนี้ สติปัญญาประเภทที่ ห้ามหันกับกิเลสอย่างไม่มีท้อถอย มีแต่ความมุ่งมั่น ขันแข็งที่จะเอาให้ ให้อยู่ในขณะนั้นขณะนั้นเหมือนอย่างนั้นนะ นี่ที่นี่เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วมันจะไกลไปไหน อยู่โน่นอยู่นี่ที่ไหนเขาไม่คว้าเนี่ย ไม่คว้าไปเอาอยู่กับเหตุกับผลที่มันกับผลที่มันแสดงกันอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะสู้กันอยู่นั่นน่ะเหตุอยู่ที่นั่นก็สู้กันอยู่ตรงที่เหตุผลก็เกิดขึ้นที่นั่น สติปัญญาอันนี้แหละเป็นค่าเครื่องฆ่ากิเลส ก็ขาดขาดไปขาดไปขาดไปเรื่อยเรื่อย ไม่มีกิเลสใหม่เกิดขึ้นมาได้แล้วมีแต่ที่มันมีแต่เก่าก็หมดไป ส่วนสติปัญญามันขึ้นไม่ถอยนี่ เช่นเดียวกับกิเลสที่เคยเกิดในหัวใจเคย ครอบงำหัวใจนั่นแหละ นี่สติปัญญาเข้ารักษาใจก็เหมือนกันเพราะจริงว่าสติปัญญาเป็นเจ้าของ จิตจิตมีอะไรเป็นเจ้าของสติปัญญาเป็นเจ้าของฮะ ลองสติปัญญาได้เข้าถึงจิตได้สนิท ด้วยมหาสติมหาปัญญาแล้วเอาที่นี่เอาลงไป เกิดเองเกิดเองอยู่ไหนเกิดไม่คาดไม่ฝัน เกิดได้หมด อย่างพระเราก็ฉันอาหารนี่เอาดิ มันอยู่เมื่อไหร่ไม่ได้อยู่กับลิ้นกับปากไม่ได้อยู่กับอาหารหวานข้าวเลย มันอยู่กับเหตุกับผลกับการต่อสู้กิเลสอยู่อย่างนั้นตลอด ไม่สนใจกับรสกับชาติอะไรนี่ ถึงขั้นมัน มันหมุนติ้วหมุนอย่างนั้นน่ะเหมือนกิเลสหมุนนั่นน่ะธรรมะหมุนก็เหมือนกันนะแต่ว่าโลกกับธรรมนี่ มันเป็นคู่เทียมกันมาอย่างนั้นจะว่าไง โลกต้องเป็นโลกถ้าเราพูดมันเต็มปากคือว่ากิเลสมันต้องเป็นกิเลสกิเลสพาให้เกิดโลกเกิดแก่เจ็บตาย ธรรมะให้ดับ ยังไม่ดับก็ยังสู้กันให้พออยู่ได้เป็นไปได้เช่นคนเกิดสถานที่ดีคติที่งามผู้ที่ไปสวรรค์ไปพรหมโลกอย่างนี้นั่น ก็เพราะบุญพาไปบาปไม่ได้พาไปนี่นะ งั้นลงนรกอเวจีได้ รับทานกรรมทำโทษต่างๆทุกทรมานต่างเรื่องหน้าแห่งกรรมชั่วเนี่ยเรื่องของกิเลสมันพาให้เป็นอย่างนั้น มันเป็นคู่กันมาอย่างนี้คนเราจึงวัน วันเวลาหนึ่งจึงมีความสุขความทุกข์สับ ปนกันไปสับปนกันไปอยู่อย่างนั้น แล้วย่นเขาย่นเข้ามาภายในจิตก็จิตมันเป็นอย่างนั้นนี่นี่อันหนึ่ง ขณะนี้จิตเป็นอย่างนี้ขณะนั้นจิตเป็นอย่างนั้นจึงทำให้เกิดความสุขบ้างเกิดความทุกข์บ้างตามขณะของจิตที่แสดงไปทางที่ถูกและผิดเนี่ย เราดูเอาจิตนี้เลยภพชาติมันก็เป็นไปจากจิต เกิดในภพนั้นภพนี้ มันเกิดไปจากจิตทั้งนั้นจิตพระธรรมชาติอันหนึ่งหมุนจิตพาให้ไป แล้วในขณะเดียวกันธรรมก็หมุน พาไปเหมือนกัน ถึงวาระของใครที่ควร จะได้ทีก็เอาพาให้ไปเกิดในสถานที่ดีก็อำนาจของธรรมเอาไป ถ้าเกิดในที่ที่ที่ชั่วอำนาจของกิเลสเอาไป ส่วนเชื้อคืออวิชชามันเป็นพื้นไว้แล้วนะเชื้อความเกิดเกิดดีเกิดชั่วมันเป็นวิบากอันหนึ่งที่เกิดจากการทำดีทำชั่ว มันจึงเป็นจังหวะจังหวะจังหวะ ถึง กระทั่ง จิตมัน ได้ต่อสู้กับสิ่งที่เป็นข้าศึกตัวเองออกไปหมดไปแล้วมันถึงไม่เป็นขณะที่นี่จิตนั่นแหละในขันในธาตุที่ทรงธาตุทรงขันของจิตอยู่นี่แหละ ไม่มีคำว่าจิต ขณะหนึ่งเป็นอย่างนั้นขณะหนึ่งเป็นอย่างนี้ไม่มี เพราะอะไรจึงไม่มีเพราะไม่มีสิ่งให้มี กิเลสนั่นแหละพาให้เป็น พาให้คิดไปในแง่ต่างๆเพราะมันไม่มีแล้วจะเอาอะไรมาเป็น ก็เหลือแต่ขันธ์มีแต่ขันธ์มันก็ดิ้นกระดิ่งตามภาษีภาษาของมันฟังแต่ว่าขันขันนะกับจิตมันเป็นอันเดียวกันเมื่อไหร่มันเกิดจากจิตแต่มันไม่ใช่จิตแน่ รู้จะชัดอยู่ในหัวใจ ถ้าไม่มีใครจะรู้นะเนี่ยถ้าไม่ใช่ภาคนักปฏิบัติหรือภาคปฏิบัติ จะเอาความสำคัญมันหมายไปจับไปรู้มันจับไม่ได้รู้ไม่ได้ จนตายก็ตายทิ้งเปล่าๆ พอภาคปฏิบัติเข้าไปจับ ดังพระพุทธเจ้าและสาวก มีแต่ภาคปฏิบัติทางนั้นท่านจับมีแต่ภาคปฏิบัติทางนั้นทายท่านวิเศษ ปริยัติจำมาแล้วเอาที่ ก็บอกแล้วเป็นพื้นพื้นมาท่านพูดว่าไม่มีผิดเลยกระเบียดนึงก็ไม่มี ปริยัติเนี่ยแต่จากการศึกษา เห็นเราไปบวชกับอุปชายะอุปชามอบ ปริยัติให้แล้วการศึกษาเกสาโลมานะขาตาตะจบย่อๆเอานี่ก่อนนะ เวลาไม่เพียงพอ ให้เขาฟังดิ ก็ได้มาแล้วปริยัติปฏิบัติก็เอาไปพิจารณาสิ เกสาโลมานะขาตาตะโจเป็นต้น นั่น นี่เราพูดจะย่อนะ มันเป็นภาคปริยัติภาคปฏิบัติที่นี่มันจะรู้ ไปโดยลำดับลำดาจากการปฏิบัตินี่แหละ ความรู้อันนี้เป็นความเป็นสมบัติของเราแท้ไม่ได้เหมือนกับความรู้ที่จำมา จำมาเรียนมามากเท่าไรก็ตามมันเป็นความจำความจำนั้นเป็นออกมาจากธรรมพระพุทธเจ้ามันเป็นเพียงความจำหยิบยืมมามาเพื่อจะเอาความจริงในใจของตัวเอง จากภาคปฏิบัติของตัวเองเป็นของตนเองแท้เนี่ย เพราะฉะนั้นภาคปฏิบัติจึงเป็นเป็นภาคที่จะเอาความจริงออกมาให้เห็น เหตุเห็นผลได้เต็มหัวใจพูดง่ายๆว่าเต็มอรรถเต็มธรรม เต็มที่นี่ ผู้นี้แหละผู้จะรู้ มันจะมืดมาแสนมืดก็ตาม มันจะเปิดขึ้นที่จัดที่จิตนั่นแหละไม่เปิดที่ไหนนะตัวนั้นนะตัวมันหลงเพราะมีธรรมชาติพาให้หลงอยู่นั่นพาให้มืดตื้ออยู่ในหัวใจ จะเป็นอะไรไปดินฟ้าอากาศเขาเป็นของเขาเขาไม่ได้เป็นกิเลสนี่ สิ่งทั้งหลายที่นอกไปจาก นี้แล้ว ทั่วดินแดนโลกธาตุ อัดแน่นอยู่ด้วยวัตถุอารมณ์สิ่งต่างๆทั้งหลายมันก็ไม่ใช่กิเลสมันเป็นกิเลสอยู่ที่จิตนี่นะ เป็นอย่างนี้เท่านั้น จึงแก้กันลงที่นี่ มันไปเกี่ยวข้องสัมผัสสัมพันธ์อะไรมันก็เสกสรรปัญญากิเลสขึ้นมาภายในใจตัวเองเห็นสิ่งนั้นได้ยินสิ่งนี้มันก็เสกขึ้นมาที่นี่นะ เสกว่าอันนั้นดีอันนี้ไม่ดี อันนั้นน่ารักอันนี้น่าชังอันนั้นน่าเกลียดอันนี้น่าโกรธมันขึ้นในหัวใจนี่มันมีแต่เรื่อง ที่มันมีอยู่ในใจเนี่ยมันแสดงตัวสิ่งเหล่านั้นเขาไม่ได้แสดงนะเพราะฉะนั้นจึงทำจึงแก้ที่จิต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 นี่เลย พอมันเข้าใจกันแล้ว มันจะมีอะไรที่นี่โลก ว่าไม่มีก็มีว่าไม่มีก็ไม่มีเพราะตัวนี้ไม่ออกไปสำคัญเท่านั้นสิ่งใดก็มีเป็นอยู่อย่างนั้นตั้งแต่เรายังไม่เกิดน่ะมันก็มีของมันเป็นของมัน มีเกิดมีดับของมันไปเรื่อยๆมันไม่มาเกี่ยวข้องกับเรา เราเป็นผู้ไปให้ความหมายแล้วก็ไปหลงเขาต่างหากนี่ เมื่อแก้ผู้นี้ ให้รู้ตัวสิ อย่างเดียวเท่านั้นสิ่งทั้งหลายจะรู้หรือไม่รู้เขาก็เป็นธรรมชาติเป็นความจริงเขาอย่างนั้น มันตัวนี้ตัวต่างหากเป็นตัวจองหองพูดง่ายๆดัดสันดานมันอย่าให้มันแหลกไปแล้วมันก็สบาย เรื่องสบายก็มันมีว่าการนั้นจะหมดเวลาอันนี้จะหมดเวลาเหมือนสิ่งทั้งหลายที่เป็นอยู่ในโลกสมมตินี้ อันนี้มันอยู่ด้วยเวลา เดี๋ยวก็เป็นอย่างนั้นเดี๋ยวก็เป็นอย่างนี้หาความแน่นอนไม่ได้โลกทั้งนี้ท่านนี้เรียกว่าอนิจจัง ทุกขังอนัตตา จิตที่เป็นธรรมชาติล้วนๆของจิตของธรรมแล้วนั้นมันไม่มีคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเอาอะไรไปมี ถ้าเอาสิ่งเหล่านี้ไปจับอยู่ในตรงไหนไปติดอยู่ในตรงไหนจะหาความแน่นอนไม่ได้ จะต้องพังวันหนึ่งจนได้เลยแหละ มันแน่นหนามันคงขนาดไหนก็ไม่พ้นที่มันจะพังเพราะอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่กับสิ่งนั้นแน่ แต่ธรรมชาติของจิตที่บริสุทธิ์เต็มที่แล้วมันไม่มีอันนี้อ่ะแล้วจะเอาอะไรมาพังเห็นว่านิพพานนิพพานเที่ยงนิพพานเที่ยงจะหมายถึงอะไรถ้าไม่หมายถึงจิตถึงธรรมที่บริสุทธิ์ภายในหัวใจใจกับธรรมเป็นอันเดียวกันแล้วเท่านั้น ไม่มีหาอะไรก็ไปเถอะ สามแดนโลกธาตุนี้ตายที่กระเป๋าถ้าหาลงตรงนี้เราจะเจอแล้วไม่ หายสงสัยทันทีเลย อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอไม่เคยรู้ก็ตามรู้แล้วไม่สงสัย คำว่าสันทิฏฐิโกของพระเจ้าจึงเด็ดขาดที่สุด ในหัวใจของผู้ปฏิบัติเป็นตามขั้นตามภูมิโดยลำดับจนกระทั่งถึงวาระสุดท้าย สันทิฏฐิโกนี้เด็ดขาดมากทีเดียว ไม่ต้องไปถามใครละ ตัดสินถึงขึ้นมาที่นั่นแล้วพอ นี่ เอาละทีนี้เนาะ บอกว่าแต่เกินไป